สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องใจมันรักรถไถซิ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มา ดันหญ้ายามเย็นนะครับ ดันหญ้าออกแล้วก็ไถนะครับ ให้เสี่ยต๋องไถนะครับ ก็ตรงนี้ก็ที่หน้างานดันนานะครับ ที่อ้วนเลยโลกับเสี่ยต๋องดันนะครับ ก็ยังไม่ได้มาเก็บนะครับ เหลือตรงป่าหญ้านี่อีกนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ หายไปไหนนะครับ ไป เจาะน้ำบาดาลนะครับ 2 วันนะครับ 2 วัน 3 วันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเสี่ยต๋องไถนะครับ ก็ไถนาแบบนี้ก็ ไถนาผานเจ็ดนะครับ ไร่ละ 450 บาทนะครับ บ้านผมนะครับ แถวบ้านผมนะครับ แล้วก็ดันหญ้านี่ก็คิดเป็นชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละ 700 นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาใกล้เลิกงานแล้ว ผมว่ารถใช้หลายๆปีนะครับ หม้อน้ำมันฝุ่นไปตันตรง รังผึ้งนะครับ ที่เขาเรียกว่ารังผึ้งนะครับ ก็วันนั้นเสี่ยต๋องไปไถไร่ 1,700 นะครับ โดนไม้แทงเข้าหม้อน้ำนะครับ ก็ ซ่อมไม่ได้นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ 7,000 กว่านะครับ M60 นะครับ เสียงนี่เงียบเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ความร้อนเครื่องก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ เหมือนเราซื้อรถใหม่เลยนะครับ ผมจ้างเสี่ยต๋องครับก็คิดเป็นร้อยละนะครับ วันหนึ่งได้กี่ไร่ก็คิดเป็นเงินนะครับ แล้วก็มาหารร้อยละ15นะครับ ตอนเช้าก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตอนเช้าไป ยกล่อง ถั่ว แถวบ้านผมเขาเรียกว่าถั่วแระนะครับ ไถนาผ่านเจ็ดแบบนี้ก็ น้ำมันไร่ละประมาณ เราคิดทั้งวันดีกว่านะครับ ถ้าวันหนึ่งไถได้ประมาณ10ไร่น้ำมันก็ตกประมาณ500หรือว่า600นะครับ ก็ไม่สิ้นเปลืองเท่า เราดันดินนะครับ ถ้าเราดันดินนี่จะหมดเยอะนะครับ ดันดินกับตีดินนะครับ ตีดินนี่ผม ถ้ารถรุ่น M60 แล้วก็ M70 นะครับจะกินไร่ละประมาณ5ลิตรถึง6ลิตรนะครับ ตีดินแห้งนะครับ ประมาณไร่ละ5ลิตร6ลิตรนะครับ อ่านเลยครับทั้งวันก็ประมาณวันละพันนะครับถ้าตีจอบหมุนนะครับ แต่ถ้าไถนาผ่านเจ็ดแบบนี้ก็ น้ำมัน 1,000 ได้ประมาณ เกือบ2 วันนะครับ ตอนนี้ก็ตะวันใกล้รับขอบฟ้าแล้วครับ ใกล้รับ ดอยแล้วครับ ผมว่างาน สำหรับรถไถนะครับ งานที่ทำเงินได้ดีดีมากเลยนะครับ ก็จะเป็นงานดันนะครับ งานดันก็จะเป็นงานเหมางานชั่วโมงนะครับ ก็จะได้เยอะนะครับ ทำงานทั้งวันถ้าดันดินก็น้ำมันตกวันละประมาณ800นะครับ ประมาณ800นะครับ แต่ถ้าตีจอหมุนก็อ่านเลยนะครับ ทั้งวันก็ประมาณ 1,000นะครับ เกือบได้ช็อตเด็ดครับ <laughs> ยังดีที่ดอกยางหน้าใหม่นะครับ ไม่งั้นนี่ติดคณาแล้วนะเมื่อกี้สตองครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อนๆ
เอ้ยกลับบ้าน
ผูกต่อ
ฮะ
ผูกกับมัดต่อ โอ้ถ้าปีนี้ฝนดีน้ำดีนี่มีช็อตเด็ดเยอะเลยนะครับ แต่ปีนี้ฝนแรงนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ